แบ่งปันเทคนิคการตัดผมรองทรงนะครับ ขั้นตอนแรกช่างศรจะใช้หวีเล็กนะครับ วางให้แนบเลยนะครับ สันหวีให้แนบ แล้วซี่หวีงัดออกมาเล็กน้อยนะครับ ขึ้นกรอบทรงให้กรอบทรงชัดเจนก่อนนะครับ เมื่อเห็นกรอบทรงแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองให้ยกหวีลอยขึ้นมาแบบนี้ครับ หวีแรกให้แนบนะครับ แล้วงัดซี่หวีหวีที่สองให้ยกลอยขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็วนไปรอบศีรษะ ส่วนตีนผมนะครับ ให้เราปรับฟันปัตเตอร์เลียนลงให้สุดนะครับ จากหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกนะครับ ปรับให้สุดเลย แล้วก็สะบัดขึ้นไปเชื่อมนะครับ ครึ่งหนึ่งของกรอบทรง ส่วนตีนผมก็ปรับฟันให้ชิดเลยนะครับ ให้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับ แล้วไถขึ้นไปเชื่อม ประมาณนี้นะครับทำแบบนี้รอบศีรษะนะครับ ส่วนท้ายทอยตรงนี้นะครับ ให้วางหวีในลักษณะแบบนี้ครับ ตั้งหวีขึ้นไปนะครับ อ่า ครึ่งหนึ่งของกรอบทรงนะครับ ให้ปรับฟันปัตเตอร์เลียนแล้วสะบัดขึ้นไปแบบนี้ครับ วางปัตเตอร์เลียนในลักษณะแบบนี้นะครับ องศาแบบนี้ค่อยๆสะบัดขึ้นไปนะครับ อ่า ฝึกสะบัดนะครับ อ่า วางปัตเตอร์เลียนไปแบบนี้นะครับสะบัดขึ้นไป ส่วนท้ายทอยนะครับ ให้ลูกค้าก้มนิดนึงนะครับ ช่างจะได้ทำงานได้ง่าย ให้วางหวีตั้งแบบนี้นะครับ ปลายหวีให้แนบนะครับ ส่วนโคนหวีให้งัดออกมาเล็กน้อย ส่วนครึ่งหนึ่งของกรอบทรงนะครับ ให้วางปัตเตอร์เลียนแบบนี้นะครับ เราจะไม่ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้เราสะบัดแนบปัตเตอร์เลียนแล้วสะบัดขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตรงไหนที่ยังไม่สวย ยังไม่นวลยังไม่กลืนนะครับ ใช้หวีแนบนะครับ เก็บรายละเอียดไปทำแบบนี้รอบศีรษะนะครับ ในลักษณะเดียวกัน มาดูเทคนิคการเก็บกรอบทรงนะครับ เพื่อเชื่อมกับผมด้านบนให้ฉีดน้ำใส่ก่อนนะครับ ให้ผมมีความชุ่มนะครับ จะได้ซอยง่ายๆ ให้วางหวีในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วยกซอยขึ้นไป ซอยทีละนิดนะครับ ให้แบ่งออกเป็นสามช่องนะครับ ให้เรามองเป็นสามช่องนะครับ จะได้วางหวีได้ง่ายๆนะครับ ยกขึ้นไปซอยแบบนี้ครับ สังเกตดูว่าช่างศรจะวางหวีตามกรอบทรงนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ วางตามกรอบทรง เราจะไม่ขวางเข้าขวางกรอบทรงนะครับ ให้วางหวีตามแนวกรอบทรง อ่า วางไปนะครับ ตามแบบนี้รอบศีรษะ ส่วนผมด้านบนนะครับ เราจะใช้มือนะครับ ในการจับผมขึ้นมาทำแบบนี้นะครับ ให้เป็นสามช่องนะครับ ซ้ายด้านบนแล้วด้านขวานะครับ ดึงลากขึ้นไปแบบนี้นะครับ อ่า ค่อยๆทำไปแบบนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ